เด็กชายสุพลจุเฉยเลขที่เจ็ดครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายอภิสิทธิ์ชาลิวันเลขที่สิบสี่ครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายทัศน์พผลเลขที่สิบสองครับ
วันนี้นะครับพวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องการทำกระถางต้นไม้จากไม้ไอศกรีมครับ โครงงานเรื่องการทำกระถางต้นไม้จากไม้ไอศกรีมนะครับ วัสดุอุปกรณ์ก็ได้แก่นี่ครับหนึ่งไม้ไอศกรีมครับสองกาวครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็เรียงไม้ไอศกรีมให้เป็นฐาน
แล้วทากาว
พื้น แล้วทากาวนะครับ ก็ใช้นิ้วจิ้มกาวขึ้นมา แล้วก็ ทากาวลงไปด้านข้างนะครับ แล้วประกบ
อย่า
ไปเรื่อยๆ ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด อันนะครับช่วยกันแปะดิพี่ พี่พี่ครับ
เฮ้ย เอาเอฟเฟกต์ป่ะ
พอ พอพอไม่ต้อง
กูไปเอฟเฟกต์ข้างหลัง
ที่สองนะครับ ก็ทำไม้ไอศกรีมให้มันเป็นแบบนี้
ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ
ประมาณ สี่ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสประมาณ หกถึง ประมาณห้าถึงหกอันนะครับ
เขาเลย
ก็แปะไปเรื่อยๆ
ร้อนลองกู ไปแต่รอ
มีเพลงใหม่
ก็นำไม้
อีดอกเทปเสียงรถมึงอ่ะไอ้เหี้ยโคตรดังเลย
วันนี้วันนี้วันดูแล้วอะไร
คัดดิ ถางต้นไม้จากไม้ไอติมของกลุ่มเรานะครับ จากนั้นก็นำดินใส่ลงไปครับ
ปุ๋ย
แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ